สวัสดีค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองนะคะพูนเสมอแทรคเตอร์จะมีอยู่ 3 สาขาด้วยกันนะคะ สาขาแรกจะอยู่จังหวัดระยองอำเภอแกลงตำบลกองดิน สาขา 2 จะอยู่จังหวัดลำปางอำเภอเมืองลำปางตำบลบ้านเป้า และสาขา 3 จะอยู่จังหวัดระยองอำเภอแกลงตำบลทางเกวียนอยู่เยื้องๆกันกับโรงพยาบาลแกลงนะคะสำหรับวันนี้นะคะ กุ้งจะพาลูกค้ามาแนะนำรถรุ่น M นะคะสำหรับที่ร้านนะคะ ตอนนี้ว่ามีรถรุ่น M คันไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เริ่มที่คันแรกนี้เลยนะคะ ค่ะสำหรับคันแรกกุ้งจะพารีวิวคร่าวๆนะคะสำหรับคันแรกนี้นะคะ จะเป็นรุ่น M7040 นะคะ ปีประมาณ 61 นะคะ ไปพร้อมกับชุดใบดันและผานพรวนนะคะ ราคาอยู่ที่ 479,000 บาทนะคะ ดูสภาพเลยนะคะ มีการเก็บสีใบดันคันล่างนะคะ สภาพยางนะคะเป็นยางเดิมนะคะ สภาพยางอยู่ที่ 85% นะคะดูสภาพตัวรถนะคะ ใครกำลังมองหา M7040 อยู่นะคะ เราจะมีเก็บสีแค่บางส่วนนะคะ ลูกค้า แล้วก็สภาพห้องผู้โดยสารนะคะเบาะเป็นเบาะเดิมนะคะ เดี๋ยวกุ้งดู ชั่วโมงการทำงานให้นะคะ ชั่วโมงการทำงานนะคะ จะอยู่ที่ 4,100 ชั่วโมงนะคะ ค่ะ เดี๋ยวดู สภาพ ยางหลังนะคะ ยางหลังจะอยู่ที่ประมาณ70 กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะ เดี๋ยวกุ้งพาดูสภาพคร่าวๆนะคะ ราคานี้อยู่ที่ 479,000 บาทนะคะ ช่วงท้ายนะคะ ไม่มีรอยดามรอยเชื่อมนะคะหากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจรถคันนี้นะคะ ก็สามารถโทรมาได้เลยนะคะ 063-453-9224 เดี๋ยวเราไปดูกันอีกฝั่งหนึ่งได้เลยนะคะ มาดูอีกฝั่งหนึ่งได้เลยค่ะ กล้องตามมาเลยค่ะ ยางฝั่งนี้เปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ยางใหม่นะคะยางหน้าสีล้อกระทะนะคะ นี่ รถคันนี้มีคลิปแยกนะคะ หากลูกค้าสนใจรูปภาพเพิ่มเติมคลิปนะคะ สามารถติดต่อได้เลยนะคะ ดูสภาพยางอีกฝั่งหนึ่งนะคะ อยู่ที่ประมาณ 70% นะคะ ยังใช้งานได้อยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูคันที่คันถัดมาเลยนะคะ จะเป็นรุ่น M70 อีกคันหนึ่งนะคะ แต่คันนี้ติดจองแล้วนะคะ ลูกค้า โอเค ขอบพระคุณลูกค้าจากจังหวัดบุรีรัมย์มากๆเลยนะคะ แล้วอีกคันหนึ่งจะเป็นรุ่น M6040 SU นะคะ M6040 SU นะคะ ไปใบดันอย่างเดียวนะคะ อยู่ที่ราคา 459,000 บาท ดูสภาพรอบๆคันเลยนะคะ ใบดันคันล่างมีการเก็บสีนะคะ ที่เหลือแทบจะไม่ได้เก็บเลยนะคะ เดิมๆ ยางเปลี่ยนใหม่ 4 เส้นนะคะ ลูกค้า ไล่ดูนะคะ เบาะนะคะ เปลี่ยนใหม่ให้แล้วนะคะ เบาะเปลี่ยนใหม่ให้แล้วนะคะ ชั่วโมงการทำงานเดี๋ยวไล่มาดูที่ชั่วโมงการทำงานนะคะ 3,600 ชั่วโมงนะคะไปดูด้านท้ายรถนะคะ รุ่น M จริงๆมันมี MU ด้วยนะคะแต่วันนี้เราเอารุ่น M70 กับ M60 ไปก่อนท้ายรถนะคะไม่มีรอยเชื่อมรอยดามนะคะดูได้เลยพาไล่ดูทั้งหมดนะคะไล่ดูไปเลยนะคะ หากลูกค้าสนใจนะคะเน้นย้ำเบอร์โทรนะคะ 063-453-9224 เถอะไปอีกด้านหนึ่งเลยค่ะดูยางอีกฝั่งหนึ่งยางนี้เป็นยางใหม่4เส้นเลยนะคะลูกค้าไล่ดูตรงนี้นะคะ สีเดิมทั้งหมดนะคะยกเว้นใบดันคันล่างที่เหลือสีเดิมนะคะลูกค้าสีสันเดิมทั้งหมดนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้กุ้งจะพาลูกค้ามาแนะนำ3คันนี้กันก่อนนะคะจะเป็นรุ่น M70 M7040 M6040 ลูกค้าท่านใดกำลังมองหารถรุ่นนี้อยู่สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติม 063-453-9224 ได้เลยนะคะหรือว่าไม่สะดวกเดินทางนะคะสามารถสั่งซื้อออนไลน์ add ไลน์เบอร์ที่กุ้งบอกได้เลยนะคะและเดี๋ยวพรุ่งนี้กุ้งจะมาทำคลิป MU กันนะคะว่าที่ร้านมี MU คันไหนบ้างสำหรับวันนี้กุ้งขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านในการติดตามรับชมคลิปมากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะ